สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันพุธค่ะ สัปดาห์นี้เปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงระหว่างวันที่ 31 มีนาคม ถึงวันที่ 6 เมษายนนะคะ ไพ่ในเรื่องทั่วไปขึ้น 6 ถ้วยค่ะ ช่วงนี้คุณคิดถึงเรื่องราวเก่าๆในอดีต อาจมีเกณฑ์ได้พบเจอเพื่อนเก่า ญาติพี่น้อง หรือได้กลับไปเยี่ยมเยียนบ้านเกิด นึกถึงอดีตที่มีความสุขค่ะ เรื่องการเงินนั้นเป็นไพ่8ดาบนะคะ การเงินไม่ค่อยคล่องตัวเท่าที่ควร รายได้ยังคงนิ่งๆ แต่ว่ารายจ่ายรอบตัว บางคนอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินนะคะ จะปฏิเสธก็ไม่ได้ น้ำท่วมปาก เป็นช่วงที่คุณต้องประคับประคองแก้ปัญหาไปทีละเปราะค่ะ การงานขึ้นไพ่ Tower นะคะ The Tower นั้นคุณต้องระวังการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแบบกระทันหันด้วย หรืออาจจะเจอปัญหาที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด รวมไปถึงการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงาน เป็นช่วงที่ต้องใจเย็นๆ ตั้งสติดีๆ ค่ะ สำหรับเรื่องสุขภาพขึ้นไพ่ฤาษีอาจจะมีอาการอ่อนเพลีย เพราะว่าขาดการออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับสายตาด้วยค่ะ ไพ่ในเรื่องความรักนั้นเป็นไพ่ Justice ค่ะ คนโสดจะมีคนเข้ามาให้พิจารณา แต่คุณก็ยังไม่ถูกใจนะคะ มุ่งมั่นเรื่องงานอย่างเดียว และถ้าไม่เจอคนที่ใช่ก็จะไม่สนใจเลย คนที่มีคู่ค่ะ ช่วงนี้งานเยอะ ไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกัน คุณค่อนข้างบ้างานด้วยทำให้ไม่มีเวลาเลย ต้องปรับจูนหาจุดที่ลงตัวกว่านี้นะคะ ถึงจะอยู่ด้วยกันได้